นี่นะครับผมโอ้โหทุกคนเครื่องใหญ่มาก เครื่องขุดเจาะนะครับผมนี่ครับ โอ้โหเครื่องมือนี่ทันสมัยมากๆทุกคน นี่ครับผมการทำงานของมันนะครับมันก็จะคีบดินนะครับผมนะ โอ้โหเครื่องจักรใหญ่มาก นี่นะครับผมนะเป็นโครงการใหญ่ๆอีกโครงการหนึ่งนะครับผม รถไฟฟ้าใต้ดินอ่า น่าจะเป็น สถานีอะไรทุกคนตรงนี้นะครับผมตรงอ่า แยก ผ่านพระดีราชนะครับ ก็จะวิ่งไปตามถนนราชดำเนินกลางนะครับผมนะไป ข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมข้ามไปฝั่งนั้นเลยนะครับ สถานีต่อไปทางนั้นก็จะเป็นสถานีสนามหลวงนะครับผม นี่ครับ จอลงไปน่าจะลึกพอสมควรอยู่นะครับผม สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิร์ดสุภูสุคนเนาะ ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ถนนราชดำเนินนะครับผม นี่ครับคลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศ การก่อสร้างนะครับผมรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มนะครับ นี่นะครับผมเป็น บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมต้นไม้โอ้โหสวยงามมากนะครับ ต้นไม้ดูนะครับผม ช่วงนี้ก็ถือน้ำฝนนะครับ เขียวงามมากๆทุกคน ด้านหน้าของเราก็จะเป็น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ การก่อสร้างก็รวดเร็วมากนะคน ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม แต่ว่านี่โอ้โหต้นไม้เขา ร่มรื่นมากนะครับผม เมืองไทย เขาก็อนุรักษ์ไว้นะครับผมนะต้นไม้ ว่าต้นนี้ใหญ่จริงๆทุกคน นี่นะครับ กลายเป็นเมืองสีเขียวไปแล้วนะ กรุงเทพมหานคร ถนนราชดำเนินกลางทุกคน โอ้โห เครื่องจักรใหญ่มากทุกคนนะ ในการก่อสร้างในการตอกเสาเข็มทุกคน นี่แหละครับผมเมืองไทยนะครับ วันนี้นี่ฝนไม่ตกนะครับผมนะ ท้องฟ้านี่โอ้โห สดใสมากทุกคน ตอนกลางคืนนี่เขาเปิดไฟสวยมากนะทุกคนนะนี่ ถนนราชดำเนินกลางนี่สวยจริงๆนะครับผมนะกว้างมาก มีอ่าอยู่ห้าเลนนะครับ มีอยู่ห้าเลนถนนนะครับผม โอ้ท้องฟ้าสวยจริงๆวันนี้ นี่ครับผมด้านหน้าก็จะเป็นโรงเรียน สตรีวิทยานะนะครับผมนะ นี่ทุกคนก็จะมีนี่ครับผม ห้ามให้มอเตอร์ไซค์นะครับผมขึ้นมาวิ่งนะครับเพราะว่ามีกล้อง ตรวจจับอยู่นะครับผมใครวิ่งขึ้นมานี้โอ้โห ใบเสียค่าปรับนี้ส่งถึงบ้านเลยนะครับผมเขาก็จะไม่ปรับ ตรงหน้านะครับผมนะบางกรณีนะครับผมเขาก็จะส่ง เอ่อ ใบที่ปรับนะครับผมนะไปที่บ้านเลยนะครับสะดวกสบายมากทุกคน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับผมว่าเราเอ่อเอ้ยทำผิดตอนไหนนะครับ นี่ครับผมนะมี กล้อง เอ ไอ ตรวจจับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสตรีวิทยานะครับ นี่ครับก็จะ เว้นเว้นเส้นทางที่เราเดินนะครับผม โอ้โหตอนนี้ เครื่องจักร ตอกเสาเข็มกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่ทุกคนคือการทำงานของเขานะครับ นี่แหละครับผมโอ้โหทุกคนเครื่องใหญ่มาก เครื่องขุดเจาะนะครับผมนี่ครับ โอ้โหเครื่องมือนี่ทันสมัยมากๆทุกคน นี่ครับผมการทำงานของมันนะครับมันก็จะคีบดินนะครับผมนะ โอ้โหเครื่องจักรใหญ่มาก นี่นะครับผมนะเป็นโครงการใหญ่ๆอีกโครงการหนึ่งนะครับผม รถไฟฟ้าใต้ดินอ่า น่าจะเป็น สถานีอะไรทุกคนตรงนี้นะครับผมตรงอ่า แยก ผ่านพระดีราชนะครับ ก็จะวิ่งไปตามถนนราชดำเนินกลางนะครับผมนะไป ข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมข้ามไปฝั่งนั้นเลยนะครับ สถานีต่อไปทางนั้นก็จะเป็นสถานีสนามหลวงนะครับผม นี่ครับ จอลงไปน่าจะลึกพอสมควรอยู่นะครับผม ก็จะมีรถ แมคโครนะครับผมนะ ก็จะนำดินออกไปนะครับผมจากจุดนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงนะครับผม นี่นะครับผมนะโอ้โหขุดลงไปลึกมากนะครับ นี่ครับผมฝั่งนี้ก็มีเครื่องจักรใหญ่ๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปฝั่งนั้นนะครับผมนะ รอสัญญาณก่อนนะครับ โครงการนี้ถ้าสร้างเสร็จนี้เดินทางสะดวกสบายเลยนะทุกคน นี่ครับผม เครื่องจักรใหญ่ๆมากนะครับ เมื่อกี้ต้อมก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมนะเป็น เครื่อง ขุดเจาะนะครับผมนะที่นำดินจาก ด้านล่างขึ้นมานะครับผม ก็จะมีรถแมคโครนะครับผมนะ จะตักดินใส่ นี่ครับผมต้นไม้นี่โอ้โหมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ถนนราชดำเนินกลางเนี่ย โอ้โหนี่มันเครื่องจักรอะไรทุกคน นี่ครับ อันนี้มันใช่เอ่อเครื่องตอกเสาเข็มหรือเปล่าทุกคน นี่คือคนนะนี่เป็นเครนแบบนี้นะครับผม ตอนเย็นนี้ถนนเส้นนี้ก็จะรถติดนะครับเพราะว่า รถมันเยอะนะครับผม ฝั่งด้านนั้นก็จะวิ่งได้เลนเดียวนะครับ สถานีตรงนี้นี้ พี่พี่ เอฟ ซี คนไหนที่ดูนะครับผมว่ามัน ชื่อสถานีว่าอะไรนะครับผมก็ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายรถเมล์ด้วยนะครับผม โอ้โหต้นไม้นี้ ดีนะครับผมนะปลูกตาม ฟุตบาทแบบนี้นะครับผมนะทำให้มันมี ร่มนะครับผมนะเวลาเราเดินเราก็ รู้สึกว่ามันแบบเย็นสบายดีนะครับ
สำหรับเวทีการแสดงเพื่อเด็กและเยาวชนแห่งนี้ จะจัดการแสดงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และสำหรับในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการแสดงโดยชมรมสยามศิลป์ สำหรับสัปดาห์หน้า
นี่ครับ
ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนจะเป็นการแสดงเพื่อ
ว้า ถนนนี้สะอาดมากนะครับทุกคน นี่ครับไม่มีเศษ ขยะอะไรนะครับผมนะตามท้องถนนนี่ครับผม เขากวาดตลอดนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีใบไม้อยู่นะครับผมเพราะว่า เขายังไม่ทันได้มากวาดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลานพระพานะครับผม นี่ครับเป็นลานพระพา เออ โอ้โหเกือบลื่น เกือบลื่นทุกคนเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้วัดภูเขาทองทุกคน อ๋อ นี่ครับ ชาวต่างชาตินี่ครับผม มานี่เห็นความสวยงามของอ่า ศาลานะครับผมนะถ่ายรูปเอาเมื่อกี้นี้ โอ้ต้นไม้นี้ทุกคน ดูสวยมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานีหอศิลป์หรือเปล่านะครับ นี่ ก็เดี๋ยวต้องพาเดิน ลุยต่อครับ นี่ครับผมป้อมมหาการนะครับ โอ้อ่อนซ่อนต้นไม้นะพี่น้อง อ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อนแน่เด้อพี่น้องต้นไม้เนี่ย ต้นใหญ่จริงๆนะครับ นี่ทุกคนป้อมปืนใหญ่ นี่ครับอืม ไปทุกคนเดินในมาทางนี้กว่า โอ้โหนี่ครับต้นไม้ ต้นใหญ่มากทุกคน ดูเอ่อสองคนโอบนะครับผม นี่ครับผมนะเมืองไทยนี่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับผมบางประเทศที่เขาพัฒนานะครับผมเขาก็จะ ตัดออกนะครับผมเพื่อให้ถนนเขามันโล่งตานะครับผมแต่ว่าเมืองไทยนี่เขาอนุรักษ์ไว้แบบนี้นะครับผม กิ่งอันไหนที่มัน ขยับออกมาตรงถนนเขาก็ตกแต่งก็ตัดมันให้มันสวยนะครับผมนี่ครับผมนะ โอ้เมืองไทยพี่น้อง ตามที่ต้อมอ่าไปในกรุงเทพเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะสังเกตเห็นต้นไม้นะครับผมนะตามท้องถนนของเมืองไทยนะครับ เขาก็ ตัดกิ่งให้มันสวยนะครับผมนี่ นี่ทุกคนนี่สวยมากนะครับผมนะถนนราชดำเนินกลางนะครับผมใครที่อ่าชอบ เดินเที่ยวแบบ ตอนเย็นๆนะครับผมนั้นแนะนำให้มาเลยนะครับผม เขาก็จะเปิดไฟประดับอย่างสวยนะครับนี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลานพับพานะครับ สวยมากทุกคน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกาจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อมื้อนี้ต้อมกาพาทุกคนมาเดิน อยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางนะครับผมนะมาดูโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วยนะครับผม มาชมต้นไม้ตามท้องถนนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ